อ่ะนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมGornFerนะฮะและถ้าว่ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับผมและถ้าว่าคลิปเกิดการกระตุกหรือไม่ไหลลื่นอย่างที่ได้ดั่งใจกันก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลยนะครับผมก็ วันนี้พี่กรณ์ก็จะมานะครับผมแนะนำนะครับโปรแกรมถ่ายหน้าจอนะครับ ADV นะครับผมในช่วงสาระเกรียนๆ อี พี ที่ ห้านะครับผมก็ เหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าติดตามพี่กรณ์ได้ก็ติดตามได้ที่นะครับกู YouTube นะผมจะพูดว่า Google ว่าขออภัยด้วยครับ ก็ให้พิมพ์กันว่านะครับ G O R N F E R dot กดไปครับ นี่นะฮะก็จะใช้รูปจริงตั้งเลยนะฮะก็ มากดไลค์กดซับกันได้นะครับก็พี่กรณ์ก็อยากจะโปรโมทตรงนี้ว่าเอ่อที่คนดูที่ดูคลิปนี้ว่าช่องพี่กรณ์ก็มีอะไรบ้างใช่ไหม ก็สำหรับสายแฮก Kiss Action นะครับผมก็ติดตามพี่กรณ์ได้เลยรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับแต่ว่าช่วงนี้พี่กรณ์ไม่ได้แฮกนะครับเนื่องจากว่าโทรศัพท์เครื่องใหม่อีกแล้วนะครับผมเพราะว่าอีกเครื่องนั้นซื้อไม่ถึงเดือนทีนะฮะตกน้ำเสียแล้วนะครับผมนี่เพิ่งแฮกไปไม่กี่วันหนึ่งวันเองนะตกน้ำเลยนะ ก็ต้องมาเป็นโทรศัพท์เครื่องใหม่เลยเห็นไหมต้องมารีวิว แอปอัดหน้าจอแทนเลยเห็นปะก็ มีสาระมากมายมีการ cast เกม Mental พี่ก็ชุบ Mental ก็พี่ตู้เอ้ย Mental Hospital แล้วจะพูดเร็วไปไหนวะเนี่ยอ่ะก็ Mental Hospital ไอ วี ก็มีหนึ่งถึงสี่ยัง cast ไม่ทันจบก็ต้องรอรอหน่อยนะครับตอนนี้พี่กรณ์ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่นะครับ ก็ถามว่ามี Wi-Fi ก็มีนะแบบ แต่ว่าพี่กรณ์คือ อย่าไม่ไม่อยากแบบยังไม่พร้อม cast เกมเนี่ยเนี่ยเห็นไหมไมค์ครับพีอีก็ต้อง cast ใหม่อ่ะถึงได้มาตั้งเจ็ดแล้วอ่ะ อี พี ที่เจ็ดแล้วได้ไปเยอะด้วยอ่ะ ก็ไม่เป็นไรอ่ะก็เพื่อนน้องๆก็จะอยู่ต่อนะครับอันนี้ไม่ต้องสนใจเนี่ย ก็เอาเป็นว่ามานะครับผมในสาระที่ห้านี้ก็จะเป็นการ นี่เลย ADV screen recorder นะครับผม พี่กรณ์นะครับพูดตรงๆจากใจนะว่าตอนอัดคลิปเนี่ยณตอนเนี้ย โทรศัพท์โคตรลื่นนะครับ บอกเลยว่าลื่นชิบหายแต่พอเวลาพี่กรณ์ไปดูคลิปทำไมมันกระตุกนะถ้าน้องๆมี เอ่อแนะนำได้โปรแกรมหรือว่าการตั้งค่าที่ดีกว่านี้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับเพราะว่าพี่กรณ์ก็โทรศัพท์เครื่องใหม่นี้ก็ Android ห้าจุดหนึ่ง Lollipop แล้วก็ หน้าจอ ห้าจุดศูนย์ นะพี่กรณ์ไม่รู้ว่าตั้งค่ายังไงขนาดเล็กโปรนะครับ พี่กรณ์ถ่ายคลิปมาเวลาเราดูมันจะเต็มจอใช่ไหมแต่พอเวลาพี่กรณ์มาใส่ intro เข้าคลิปอะทำไมภาพคลิปมันเล็กแล้ว intro ภาพใหญ่ปกติวะอันนี้ก็ไม่เข้าใจก็ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ อ่ะก็มาต่อเลยในเรื่องของ ADV screen recorder นะครับผมก็ดาวน์โหลดได้จาก Play Store นะครับผม Play สโตร์ ทั่วไปนะครับ เขียนไปเลยนะครับว่า ADV นะครับผม แล้วก็ Screen นะครับ Recorder ครับ No Root นะครับผม ห้าจุดศูนย์ Lollipop ขึ้นมานะครับ อ่ะ ดันดันขึ้นมาเลยครับผม รุ่นนี้รีบๆมาใช้กันเลยนะครับ มีคนโหลดแค่ ห้าแสน เองเนาะ แต่ไม่รู้เลยว่ามันลื่นแค่ไหนอะลื่นชิบหายตอนนี้อาจลื่นมาก แต่ว่าดูคลิปกระตุกไม่รู้ทำไมนะ ต้องช่วยคอมเมนต์กันด้วยนะเรื่องนี้อ่ะ ก็มาที่ สาม จุดไข่ปลาขวาบนเลยครับ Setting นะฮะ อ่ะ ก็มานะครับผม เออ นี่ เอาเป็นว่าติดตั้งตามพี่กรณ์ครับ สองอันนี้ติ๊กไปเลยนะ ติ๊กไปเลยครับ แล้วก็อันนี้นะฮะ ก็อันนี้นะครับผมเปลี่ยนมาเป็นอะไร Advanced Case อะไรไม่รู้ Support แล้วก็ Stop นี่ก็ Stop on screen off คือรู้สึกว่าจะปิดหน้าจอนะครับ ไม่ใช่ว่าปิดเครื่องนะ อ่ะ ก็ตั้งได้นะครับ แต่พี่กรณ์ไม่ตั้ง ก็ความคมชัดนะครับผม ก็ให้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี จะดีที่สุดนะครับผม ส่วนโทรศัพท์ที่ว่าเครื่องไม่แรงมากก็ให้มาเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับ หรือว่าความเร็วแค่ปานกลางนั่นเองนะครับผม ก็ แล้วก็ถ้าลงมากว่านั้นก็ต่ำมาเป็น สามร้อยหกสิบ พี ไปเลยนะครับผม เนื่องจากว่ามันช้าจริงๆครับผม ก็ไม่ใช่ว่าจะกากนะ มันก็ใช้ได้ครับ ก็แนะนำให้เป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะจ๊ะ ก็วิดีโอ bitrate นะครับ คือความคมชัดของวิดีโอด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ มันจะตั้งให้มานะครับ Ultimate Automatic นะ Ultimate ว่า อ่ะ กดเข้าไปครับ ก็เครื่องแรงๆครับ ก็ปรับไปเลยครับ สิบห้าถึง สิบถึงสิบห้า เมกะไบต์นะครับ เมกะบิตหรือเปล่า เออ ไม่รู้อ่ะ อ่ะ ก็แต่พี่กรณ์แนะนำให้เป็นปานกลางพอนะ เป็นแปดนะครับ ส่วนโทรศัพท์ที่ลงมานะครับ ผมก็จะเป็นแค่สี่ก็โอเคนะครับ ก็แปด ก็วิดีโอ frame rate นะครับ แนะนำให้เป็น สามสิบ นะครับผม หรือจะ หกสิบ ก็โออยู่นะฮะ แต่ สามสิบ จะดีที่สุดนะครับผม ก่อนนี้ก็จะเป็นไมโครโฟนนะครับ อ่ะ นี่ก็เป็นไมโครโฟน ส่วนนี้ก็จะเป็นคาเมล่า นี่รู้สึกว่าจะเปิดกล้องนะฮะ อันนี้ก็คือโลโก้นะครับ นี่ อันนี้ โลโก้ and tag นะครับผม show tag ไม่รู้นะครับ นะนะ ไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ กดออกมา ก็นี่คือชาวทัศน์นะครับ <coughs> ขออนุญาตไอแป๊บหนึ่ง <coughs> ก็กดเข้ามามันจะเป็นลูกกลมๆให้เราเล่น แต่นี่มันไม่มี มันไม่ขึ้นให้ครับ ก็มีกันเท่านี้นะ เวอร์ชัน สองจุดสามจุดสอง นะครับผมก็ดาวน์โหลดกันได้จาก Play Store นะครับ รับรองว่าตอนอัดนี่ลื่นแน่นอนนะครับ แต่ตอนไปดูคลิปนี้ไม่ทราบว่ามันจะแหลกหรือเปล่า หรือกระตุกนิดๆนั่นแหละ แต่เวลาอัดนะครับ รับรองว่ายกนิ้วโป้งให้เลยนะครับ กับแอปนี้จริงๆนะครับ ผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพี่กรณ์เฟอร์ได้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปแฮก ไม่ว่าจะเป็นคลิป cast เกม หรือไม่ว่าจะเป็นคลิปสาระนะครับ ผมก็ติดตามผมได้เสมอนะจ๊ะ ขอบคุณครับผม